สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆวันนี้ผมมี พระเครื่องหลวงพ่อกวยมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ ไปเช่ามาจากสนามพระเครื่องพรีเซนเตอร์นะครับ จังหวัดปทุมธานี นะครับ แล้วกลับมาก็มาวัดโฆสิตารามนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาหรือ add ID Line มาได้นะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรกับ ID Line เนี่ยผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ โอเคมาเริ่มจาก ชิ้นแรกเลยนะครับ ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็น เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ รุ่นฉลองพิพิธภัณฑ์เรือนไทยนะครับ ปี 53 นะ ออกพิธีเดียวกันกับ เหรียญหลังหนุมานเลยนะครับ นี่ เป็นไงครับ ผิวนะครับ สวยๆเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆเลยนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับ พี่ๆนะครับนี่ มาพร้อมกล่องเดิมๆเลย ถ้าว่าพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับหลวงพ่อกวยเหรียญนี้ นะครับ โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ตัวตัดจะโล้นๆแบบนี้นะ ถ้าเป็นตัวตัดเต็มมีดเนี่ยเก๊เลย นะครับนี่ ตัวตัดจะโล้นๆนะครับ โอเคต่อมาก็จะเป็น เหรียญหลังหนุมานครับ รุ่นศิษย์มีครูปี 65 นะครับ นี่นะครับ เห็นไหม เป็นบล็อกสายฝนเลยนะครับ เห็นไหม มีเส้นสายฝนอยู่นะครับ เดี๋ยวจะส่องให้ชม นะครับ เห็นไหมบล็อกสายฝนนะครับ ข้างหน้านะครับ ปีนี้สวยนะครับ เป็นปีที่แกะบล็อกพิมพ์ได้สวยมากนะครับ คนเลยนิยมเล่นกัน แล้วก็ต่อไปนะครับ เป็นเหรียญหลังยันนะครับ ปีนี้เนี่ย แต่เป็นดูดินะครับ ดูผิวดิ นะครับ สวยๆเลยนะครับ เห็นไหม เป็นบล็อกสายฝนด้วยนะครับนี่ เห็นไหมครับ เห็นเส้นสายฝนไหมครับ นะครับนี่เป็นไง สวยเลยนะครับเหรียญนี้ เดี๋ยวเก็บแป๊บหนึ่งครับ เพราะว่าผิวสวย นะครับนี่ ปึ๊บ ต่อมาก็เหมือนกันครับ ปีเดียวกับเมื่อกี้นี้ แต่องค์นี้นะผิว เดี๋ยวให้ดู เห็นไหม บล็อกเดียวกัน แต่ว่าผิวองค์นี้จะจี๊ดจ๊าดกว่านะครับ อยู่ในเลี่ยมสแตมเลส นะครับ เห็นไหมดูผิว สวยนะครับ เหรียญนี้สวย เป็นไง นะครับ มาพร้อมกับ เขาเรียกอะไรตลับนะครับสแตนเลสนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเก็บเหรียญนี้แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เก็บเหรียญนี้ก่อน โอเคนะครับ แล้วก็นี่เหรียญนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ว่าผมตอนนั้นผมอัดคลิปด้วย แล้วก็ไปถามเจ้าของ แล้วก็ ไม่ได้ส่องนะครับ ต่อราคาเขาไป400หรือ500นี่แหละไม่แน่ใจ เขาบอกเขาซื้อมา550เอาแค่ทุน ผมก็วางครับ แล้ว พออัดคลิปเสร็จ ก็ เอะใจนะครับว่าเผื่อฟุกว่าเป็นปั๊มขยื่นนะครับ ก็เลยเดินไปดู สรุปว่าเป็นปั๊มขยื่นจริงๆด้วยครับ นี่เป็นบล็อกสายฝนเลยนะครับ ปั๊มขยื่นบริเวณตรงนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวส่องให้ชมสวยงามเลยนะครับ เห็นไหม นะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ดูดิ โอ้โห นี่ ปั๊มขยื่นนะครับ เป็นบล็อกสายฝนด้วยนะครับ สวยเลยนะครับเหรียญเนี้ย ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาได้ เดี๋ยวผมจะลงคลิปตอนที่ผมไปต่อราคากับเจ้าของด้วยนะครับ ต่อแล้วไม่ได้ซื้ออ่ะ เพราะว่าไม่ได้ส่องดู เพิ่ง ไปดูนะครับว่าเป็นปั๊มขยื่น แล้วก็เป็นเหรียญหลังยันนะครับ ปี62นะครับนี่ นะครับ นี่เป็นไง อันนี้ก็ปั๊มขยื่นหน่อยๆนะตรงนี้ นะครับเห็นไหมเป็นร่องรอยปั๊มขยื่น หน้าของปี62จะเป็นแบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็จะเป็นนี่เลย เหรียญกระไหลทองรุ่นแรงครูปี60นะครับ นี่ นะครับ สวยดีนะตัวหนังสือจะเป็นเอกลักษณ์เลยปีนี้ นะครับ นะครับนี่ สร้าง 1,112 เหรียญนะครับ เหรียญนี้เลขโค้ด912 นะครับ ต่อโค้ดบริเวณตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวส่องให้ชม เห็นไหม912 นะครับ ต่อโค้ดบริเวณตรงนี้ โอเค แล้วก็นี่วันนี้ไปวัดโคสิตารามมา ได้มาบานเดียวครับ เขาออกตอน3 โมงกว่าๆนะ ออกมาแค่100 กว่าบาน นะครับนี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ไม่แพงไม่แพงครับ แล้วก็ยันคู่ น่าจะพรีเซนเตอร์นะครับ ใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ แล้วก็เหรียญสายสิญจน์ไหมนะครับ เนื้อทองแดงรมดำและผิวไฟนะครับ นี่ ผิวไฟสวยๆเลยนะ เห็นไหม ของหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe กดฟัง กดกระดิ่งด้วยนะครับ แจ้งเตือน คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับ สวัสดีครับ